ถ้าเราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านกับจิตพวกเรานี้จิตพวกเรานี่เหมือนยุงตีกันพอใจมันยุงชกกันยุ่งอยู่งั้นไม่มีเวลาสบงบยุ่งกันนตลอดเวลายังายุ่งเหมือนยุงตีกันยุงชกกันจิตของ ท่านผู้บริสุทธิ์ถ้าจะเทียบก็เหมือนกับน,น้ำานิ่งที่ใสสะอาดเต็มที่แล้วนิ่งนี่เพียงเป็นข้อเทียบเทียมแต่จิตนั้นมันไม่เหมือนน้ำเพบไม่ใช่ด้านวัตถุแต่ก่อนก็เป็นจิตสภายุงเหมือนกันกันกบพวกเรานี่จิตของทุกคนต้องเป็นสภายุง ชกกันอยู่ต่อยกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีกรรมการจะมาตัดสินไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออกทันกันตรงนั้นตลอดเวลากรรมการเขาขึ้นเวทีเขายัางมีนนอกมวยเขาขึ้นชกกันบนเวทีเขายังมีกรรมการแยกกรรมการตัดสินแต่สภาจิต สพายุงเรานี่มันไม่มีใครแยกใครเพราะต่างคนต่างอยู่บนเวทีสภายุงเหมือนกันหมดไม่มีเวลาลงด้วยล่มลูกคูกคันก็อยู่บนเวทีนั่นแหละไม่ทราบใครจะแยกใครเวลาจะมีผู้ไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจึงมีพูดจะไปแยกออกก็ไม่อยากให้แยกก็ธรรมดาอมมยยุงสภายุงนี่นั่นก็เหมือนยังครูบาอาจารย์หรือธรรมะต่างๆที่ท่านเทศสอนเไม่อยากฟังพวกนี้ไม่อยากฟัง คือไม่อยากแยกเพื่อนยังไงไม่อยากแยกมันตลุมบอลกันอยู่นั้นทั้งวันทั้งคืนอืรับตื่นลืมตาอะไรก็ตามยุ่งขนาดไหนจนขนาดน้ําตาก็ล่วงไปด้วยมันก็ยังพันอยู่นั่นไม่ยอมให้ใครแยกคือไม่ยอมเทียบอัดเทียบทำไม่ยอมเทียบเหตุเทียบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมาอย่างไางไงมั่งจิงได้มาเป็นอย่างนี้อย่าง มันไม่ยอมไปคิดไปอ่านและไม่ยอมฟังใครนอกจากทุนมุนอยู่กับความยุ่งขอ,อ,องตัวเองความเดือดร้อนวุ่นวายของตัวเองซึ่งเกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะเฉพาะเมื่าไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปแยกผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้าหรือครูอาจารย์พระสงฆ์สาวกอรห,ราหารันหันแยกออกด้วยเหตุด้วยผลเมื่ออัดอด้วยทม แต่จิตไม่ชอบธรรมดาจิตสภายุงนี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผลมันเป็นอย่างนั้นมันถึงหาความสุขไม่เจอเมื่อมันยุ่งกันอยู่กราบใดความสุขก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอยู่ราบนั้นกี่ปีกี่เดือน ก็ตามมันก็เป็นสภาพที่ไม่เคยเป็นจุ่งกันอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ทําให้คล้อยตามมันเชื่อมันไปทุกอย่างเพราะมันมีเหตุผลเป็นเครื่องทดสอบกันพอที่แย่จะแยะพอที่จะฝืนกันบั่งถ้าพูดเลยสนใจในอน,นัตธรรมแล้วก็มีทางฝืนอย่างพวกเราทั้งหลายเราคุยปฏิบัติกันนี้ การธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดดัดแปลงคือการฝึกทรมานจิตใจหรือกดถี่บังคับจิตแม้มันคิดแปลงที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืนเป็นความลําบากก็เรียกว่างานอันหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทําน่าจะมีความลําบากระบวนเพียงไรเราก็ทํานี่พูดอบรมธรรมะย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผลเหตุผลว่ายังไงก็ต้องพยายามตามนั้นแม้จะยากลาบากก็ทนเพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อทา ผู้ไม่เชื่อทำก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อผลเอาตามความชอบใจของตนแล้วก็ความชอบใจนั้นแหละมันพาลงหิวลงบ่อจมไปเรื่อยๆหาทางพื้นตัวเองไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษจึงเป็นความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความจุความสบายมีมากอย่างไรก็มาก ก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากท่านั้นมนุษย์เรามีมากมันต่างจากสัตว์ที่มีจำนวนมากเพราะมนุษย์เราฉลาดฉล,ลาดเพื่อการปดเครื่องทุกฉลาดในการเห็นอ,อกเห็นใจกันเที่ยบเทียงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นจะมีมากขนาดใดก็ตามก็จะยกเราให้เป็นหนึ่งเสมอการเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง เมื่อการเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่างคนอื่นก็มีน้อยนอกจากจะเห็นคุณค่างตัวเองเท่านั้นท,ท,ทั้งๆจะอาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกันคุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าตัวเองเสียทั้งหมดเรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกวัหนหรือตัแต่ไหนแต่ไรมาก็เพราะเห็นนี้เองก็รวมแล้วก็เรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องอื่นใดทานผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกที่นี่เป็นมวยก็แยกและที่นี่สมมติว่าเป็นสภายุงเราก็พยายามแยกแยกจิตทั้งเรล่าแต่พราะอย่างยิ่งระหว่างขันกับจิตที่มีเกิดความทุกข์ความลำบากในที่จุดใดตรงใดแต่ก่อนที่เราไม่เคยพินิจพิจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งนั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาอืมคือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลาแต่อยางในทางที่ผิดอยากเพียงไรก็มากเพียงไรก็ยิ่งเป็นการ,รเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจากความหิวก็คือความทุกข์ผู้ปฏิบัติธรรมจรึงไม่ไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล ควรจะแก้ไขดัดแปลงยังไงด้วยหยุดด้วยยาหรือด้วยอัดด้วยทำเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้นควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทําไปแต่ระวงังทางปรญราจ,จิตใจของเราไม่ไปยุ่งจนเกินเหตุเกินผลจนกลายเป็นโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาภายในจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้นเขาทุกข์ทางใจเป็นเป็นทุกข์นกหนัก ทุกทางใจนี่เกิดเพราะอานาจของกิเลสทุกทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของธาตุผิดปกติของธาตุมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ทุกทางใจนี้ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะอานาจของกิเลสทั้งนั้นเราผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้เหตุผลอันใดเจ็บคุที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ขไขไปตามเรื่องแต่ให้ทราบว่านั่นคือคือเป็นอันหนึ่งซึรู้ว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขาแต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเรามีความแยกกันจะเป็นขึ้นม้ากน้อยก็ปฏิบัติกันตามเรื่องแยกขายกันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่พยายมามรักษาใจอย่าให้กำเริบไปยึดไปถือไปวุ่นวายกับเขามันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่งแล้วก็ทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุนั่นแหละแล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งเป็นหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะริค่ขยควรอย่างนี้ไม่เหมือนตัวทั่วไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลยแล้วทีนี้ความทุกข์ก็ต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทางหลีกมีทางแยกแยกตัวเองถึงจะเป็นมากก็แบ่งหนักแบ่งเบาตัวพอได้ไม่ได้ยกกันทั้งหมดไม่ได้แบกกันจะทั้งหมดนี่ผิดกันที่ตรงนี้ สอนทำด้านสอนโดยถูกต้องผู้ปฏิบัติทมจึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องท่าเรื่องขันที่มันล้ำพันเกี่ยวเรื่องกันอยู่กับใจของเราตลอดเวลานี่แหละจะปฏิบัติที่ไหนเมื่อปฏิบัติตอนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถูเรื่องภายนอกเกี่ยวกับใครใคสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตามมันห่างจากตัวของเราอยู่มากไม่เหมือนกับระหว่างขันกับจิตซึ่งติดแน่อยู่กับเรา เนี้ถือคําว่าสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเรามันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกตามธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยกไม่พยายามจะแยกเพราะไม่เข้าใจนี่ยเมื่อเราได้เข้าใจในอัดในธรรมแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันตามสัตว์ตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม้มันปกติไม่เกี่ยวข้อได้ป่วยอะไรก็ทรถถถาบว่าธาตุขันธ์นี้มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรปรวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าวถ้าขันนี่มันแปรปรวนของมันแต่ใจยอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจไม่มีโรคชคนิดนั้นนยาหาเรื่องโรคคืออารมณ์ที่เกี่ยวกับร่างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกสินตัวเองนี่มาเสียแทงตัวเองให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจเนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องตามหลักธรรมเราก็ไม่ลดร้อนวุ่นวาย มีความสม่ำเสมออยู่ภายในจิตเรื่องความตานั้นหมอกให้ถาดให้ขันไปเสียเรื่องความเป็นด่ของขันก็มอกให้เขาเป็นอยู่ธรรมดาเป็นด่เพื่อจะไปมีความแปลจาภาพตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ไม่มีว่ากลางวันกลางคืนเดินเดินนั่งนอนแตลอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อแปลไปมากมันก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็นหเราทราบมปนไมทุกระยะจึงเรียกว่า เรียนกรรมฐานทำงานกรรมะแปลว,ว่าการกระทําฐานะคือที่นี่ทํางานในภายในกายในใจของเรานี้งานนี้เป็นงานใหญ่โตมากการรู้พบรู้ชาติรู้พิเ็จขันหาอาสวะจะต้องรู้ที่จิตจะต้องรู้ที่ที่งานเนี่ยคือกรรมฐานสรัณสาโูมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นจิตมันยึดถือสิ่งเหล่านี้ ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียสเส้นดำดำยาวยาหรือขาวขาวยาวยามันก็ว่าเป็นตนเสียะอะไรมีอยู่ในใน,นี้ถือว่าเป็นตนทั้งหมดผมก็ว่าเป็นตนขนเล็บพันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสกรป,ปรกโสมมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกา,า,ายก็ว่าเป็นตนไปเสียเพราะนั้นตนของเราจึงเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสมมเมื่อสิ่งสกปรกโสมมมาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดภายในจิตใจได้อย่างไรเพื่อววความสะอาดภายในจิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกรปรกโสมมเหล่านี้เป็นปุ๋ยคือพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาให้เห็นแจ่มแจง้งชัดเจนไปโดยลําดับนี่กองอันนี้จังกองทุกขงังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นเพียงว่าอาศัยการชั่วระยะการเท่นานั้นพอถึงการผ่านไปของเขาเนี่ยนี่เรียกว่าเรียน เรียกว่าทุเรียกว่าชำระตัวเองอย่างสิ่งตอนนี้เขาก็อยู่ตามสภาพจิตใจของเราก็ร่มเย็นเราพริจารณาการพริจารณาส่วนร่างกายอย่างนี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประการหนึ่งคือมีความเย็นมีความสบายไม่ฟุ้งเฟอ้อเหอือเหอือมไม่เดือดร้อนวุ่นว,า,นวายจิตใจก็มีความสงบร่มเย็นเพราะอาศัยการพริจารณาส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งเป็นปัจจุบันนะ ทำเราเริ่มร่มเย็นเ,เวลาท่านบวชพระทำไมไม่ว่าอุปชาใดก็าตามแม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเพียงไรก็าตามกฎข้อบังคับที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนไว้ในขณะที่บวชพระบวชเนนต้องสอนกรรมฐานห้าให้ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เบษาลูมานาคารันตาตะโจตะโจดันตานาคาลูมาเบสาสอนอารม์พิจารณาแบบอารมณ์พิจารณาปัจจุลมถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความจำินิ้อำนานให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้องละเอียดลอเข้าไปโดยลําดับลําดับน,นี่อุปชาใดก็ตามเวลาบวชกุณบุตรต้องได้สอนกรรมฐาน เพราะนี่เป็นเครื่องมือที่จะถือเป็นหลักสําคัญในการถอดถอนกิเลสตัญหาสาระอุปาาทานทั้งหลายออกได้ต้องสอนนี้ถนัดตะจักจาก,ก,ารกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าอันนึงข,ข้อเป็นต้นปราการสังการทั้งหมดรวมอยู่ในนี้อันจึงสอนให้พิจนนารณา ผู้พิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้นไม่เห่อเหิมรู้ตามความจริงทั้งทางนอกทางในเพราะเป็สภาพเหมือนๆกัน <c oughs> ลกลัวผีกลัวปัดเออจะกลัวที่ไหนผีที่ไหนมันมีนอกจากความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเอง <c oughs> ผีกับผีนี่ป่ชาช้าอยู่ในนี้ร่างกายของเรามันบรรจุอะไรเข้าไปไว้ไม่มีกี่ซากกีส่สพ สัตว์สี่ประเภทมันก็เข้าไปบรรจุว่าในป่าชา้าผีดิบอันนี้รู้พี่อันนี้แล้วจะไปตื่นเต้นลหลงไหลอะไรก็กับป่าชา้าที่ไหนอีกอมออกทีนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟเตาไฟมันเป็นที่เผาอะไรมั่งแล้วก็ดูสี่ครัวไฟเราเนะี่ยเราไม่เห็นครัวซากผีภายนอกตัวซากกบซากเสียดซากปูซากปลาอะไรมันเต็มอยู่ในครัวมอเห็นเป็ดไก่ไม่เห็นครัว เอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่ฝังกันไว้ในที่นี่ก็ไม่เห็นกลัวนี่ก็เพราะความเข้าใจของเรามันเสีไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภัยแก่ตนเองเองกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่งเป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความลำบากลำบนเมื่อเราพิจารณาเห็นตามความจริงแล้วมันก็ไม่กลัวยิ่งได้คติอันดีด้วยนาเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวัน มีอย่างไรนี้ปา่าช้าพิจารณาจนเห็นแจ้งแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันจะอย่างลงลึกขนาดไหนก็าตามเถอะถ้าลงปัญญาได้พิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจริงโดยสม่ำเสมอพิจาณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความสำนิชทำนานเกิดความคล่องแคล่วแก้วกราบขึ้นมาโดยลําดับลําดับแล้วอุปทานก็จะค่อยหมดไปหมดไปคำว่าอุปทานคือจิตไปเที่ยวยึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แปลว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นอาศัยนั้นตัวเองไม่มีอำนาจตัวเองไม่มีวัสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอำนาจวัสนามาเป็นตัวของตัวแล้วมันก็เดือดร้อนเพราะมันผิดเมื่อพิจารณาแยกแยะสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาทรงตัวของเราได้ไม่ต้องปอาศัยพึ่งพิงกับเขาเ,เราก็เป็นตัวของเราขึ้นมาภายในใจใจก็สงบร่มเย็นนี่ ท่านสอนกรรมฐานท่านสอนอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้พิจณามากเพียงในจิตยิ่งมีความกระจ่า,จางแจ้งไปโดยลำดับทะลุบุกเฟืองไปทั้งภายนอกภายในเป็นความสงาา่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจเวลาทำนานจริงๆมีตามความจริงร่างกายของเรานี่พอกำหน,นดปั๊บเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ไม่ว่าจะร่างกายของสัตว์ของบุคคลภายนอกหรือไม่มว่าจะร่างอันไหนเหมื่อการพิจารณาของเรามีความจำน,นิคำนานแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็วหรือว่าได้อย่างใจมองเห็นสัตว์เห็นบุคคลนี้มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของสัตว์ของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลยมันจะมองเห็นแบบกรรมาฐานแบบที่ตนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละประจักษ์ภารกิจใจพอกำหนดป้า น,นี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุดที่ตนเคยพิจารณาอย่างไรแล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายในใจของตนเองอย่างรวดเร็วนี่คือความจำนานเราเขียนหนังสือทีและเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนไม่เป็นตนเป็นตัวแล้วพึ่งหัดน่อ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืมแล้วเขียนนั่นไม่เป็นตนเป็นตัว เขียนไปเขียนมาเขเริ่มเป็นตนเป็นตัวอ่านก็ออกเขียนได้ไปโดยลำดับต่อไปหลับตาเขียนก็ได้เพราะความชำนาญแต่เวลาจะอ่านต้องลืมตามันผิดกันที่ตรงนี้กันนั้นชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็นผิดกับการเขียนการพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆที่ท่านเรียกว่ากรรมาฐานนี้หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นพิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหากนี่ท่านเรียกว่ากรรมฐานงานรู้โลกรู้สงสารารู้ภพรู้ชาติรู้กิเลสทัณหารู้โดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมาฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจําเป็นเวลาพระท่านบวชต้องอาศัยกรรมาฐานที่เป็นอาวุธสําคัญฟาดฟันกิเลสทัณหาอัตวะความยิดมั่นถือมั่นสําคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงท้าวอเป็นสุขเป็นอัตตา ทำลายกองสมมุติเหล่านี้มันแตกกระจายไปจากจิตใจจิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งน,นั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายไปเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งน,นั้นไปเสียหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นท่านสอนนี่สอนเพื่อให้ได้หลักได้เกณฑ์รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งน,นั้น้วจิตก็ามาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลําดับลำดับ แล้วก็เย็นผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็นสติปัญญาผิดขึ้นทุกว,วันรู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ต่างๆ่างหูจหมูกที้้นกายแม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายจิตใจก็ทันถ้าสติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันทั้งนั้นแต่ก่อนมันไม่ทนันคิดเออจนร้อนเป็นฟืนเปนไฟมันก็ยังไม่ทราบว่าอะไรผิดขึ้นมันขึ้นมาเพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทันพอเราผิดขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่กล้าปัญญาก็สามารถทีนี้อะไรมาสัมผัสภายในตาหูจมูกลิ้นกายหรือปรุงขึ้นภายใน,ในใจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าปลุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะที่ปลุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อมให้รู้ท่าทันและพิจารณากันอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิจนาม,มาเป็นสติปัญญาที่เรลียงไกลามากสติปัญญานี้เป็นเครื่องมือที่สังหารสายที่เหลสมันเกาะขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นพบเป็นฉากออกแม่แพร่ลูกแพร่หลานขึ้นภายในจิตใจของเรา ต่างบ้านตั้งเรือนอยู่ที่นี่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่เวลาลวเราเยนอัดเดย็นทำปฏิบัติทมแล้วก็ตั้งกองทัพขึ้นมาเป็นเครื่องต้านทานเป็นเครื่องรบฟันหันแหลกกันลงไปลงไปจนกระทั่งกองทัพกิเลสไม่ว่าลูกว่าล้านไม่ว่าปูยา่ย่าตายายของมันทําลายลงไปจนหมดไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจพพชาตินหมดไปเอง ความสุขไม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหนเหมือ่อกิเลสตัวก่อเหตุให้เกิดความทุกข์ความทรมานมันสลายตัวลงไปมากนะ้อยความสุขก็เปิดขึ้นมากิเลสสลายตัวไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความทุกข์เพราะกิเลสมาแย่งเอาไปกินหมดอมืขนทุกมาให้เราีอพอฆ่ากิเลสลงไปจนมาทั้งกิเลสตายหมดแล้วความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านเรียกว่าปรมาณสุขขัง อะไรจะประม a m สุขขังก็คือจิตนี่เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขยิ่งกว่าจิตเด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความมือสุดข,ของตนเพราะไม่มีอะไรมาแบ่งสันปันส่วนเอาไปเป็นธรรมล้วนธรรมโมปฏิโบก็หมายถึงคือความสว่างสมัยอย่างธรรมก็หมายถึงจิตที่พ้นแล้วจากสิ่งกดทวงหรือปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะ ธรรมโมปดีโปจะหมายถึงอะไรเป็นธรรมถ้าหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมตั้งแท่งไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมายอันนี้รู้อยู่กับตัวจิตประเภทนี้แหละท,ที่ที่กล่าวในในบางตนว่าถ้าเป็นน้ําก้อนหนึ่งใสสะอาดรสชาติก็กลมกล่อมจืดสนิทไม่มีที่ต้องติ หมดทางต้องติมันเป็นสภายุงอีกไล่มันออกสภายุงงภาจกิจแตนมันเ,เป็นน้ำนิ่งสงบรู้อยู่อย่างนั้นอยู่ไหนก็รู้อยู่ไหนก็สว่างสวัย เนี่ยที่เคยพูดว่าถ้าว่าเป็นด้านวัตถุแล้วยกออกไปแข่งกับโลกลองดูสิโลกไหนในสามโลกกระฐานนี้จะมาแย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแพ้กันอย่างล่ากราบว่าอย่างสนิทตาเห็นได้ชัดว่าอ๋อทำแท้เป็นอย่างนี้อ,อ้าวหูก็ได้ฟังชัดว่าทำท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับตาก็เห็น ทำมันอัศาจรรย์นั้นด้วยหูก็ดียินจทําแสดงกังวานออกมาด้วยเออว่าอย่างไงแล้วใครซึ่งต้องการความสุขความจเจริญต้องการของดีวิเศษอยู่แล้วจะปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่ไม่มีแต่นี้ทําให้เป็นอย่างนั้นประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจมองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้เพออาราะฉะนั้นจึงต้องกำดำกำขาวไป เช่นเดียวกับเรากับท่านทั่วโลกทั่วสังสารแต่ตำหนิก็ตำหนิไม่ลงใครต้องการความถูกความวิเศษวิษโสด้วยกันแต่เมื่อวิสัยไม่สามารถอาจรู้อาจเห็นได้มันก็จําเป็นต้องงมไป,เป,เ,ปเป็นธรรมดาเนี mm ่ย hmm. แต่เมื่อเราปฏิบัติก็ไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัวใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะประกาศถ้าคนอื่นเห็นแสดงคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอาการิโกนี่ยธนว่าน์ทำแท้อยู่กับหัวใจเรานี่แหละอยู่กับผู้รูน้นี้ไม่อยู่ที่ไหนแล้กกำหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องผัลพันกับธรรมชาตินี้ซึ่งทําให้มัวหมองไปมลนพยายามแก้ไขัพยายามปัดเป่าแยกแยะก,กันด้วยสติปัญญา,น,าน,นี่แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเป็นสาระ ยอดแห่งความสาธาคือใจยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สินส้นสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้วศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มีภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจมโนปุพังคมาธรรมามโนเสรษฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจจะเป็นประธานสําเร็จแล้ว้วยใจนะลงที่นี่ทําก็มาแล้วที่ใจที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจนะไม่แล้วธรรมารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจนะบริสุทธิ์ที่ใจนวหมดคําที่จะพูดต่อต่อไปยังมายุติหนุปัญหาทั้งหมดที่ใจวันนี้แสดงเป็นตอนนี้อ่ะพอสมควร